7 ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้มีการพัฒนาเรื่องของหลักสูตรให้ทันสมัยทันกับเหตุการณ์ แล้วก็ทันกับธุรกิจของด้านการบินที่เจริญเติบโตมากขึ้น ในปีหน้าเนี่ยนะครับเราจะเปิดหลักสูตรเพิ่มมากขึ้น 2 หลักสูตร อันที่ 1 นักบินอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะครับ น้องๆที่เลือกเรียนในวิชานี้ก็สามารถที่จะได้รับใบอนุญาตเป็นนักบินอากาศยานไร้คนขับได้ และอีกวิชาหนึ่งก็คือวิชาอำนวยการบินนะครับ เจ้าหน้าที่อำนวยการบินหรือที่เรียกว่า FOO หรือที่เรียกว่า Dispatcher เจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยจะเป็นผู้จัดการในเรื่องของเตรียมการเรื่องการบินของสายการบินทุกสายจะต้องมีนะครับ ซึ่งเป็นภาควิชาที่แรงงานยังขาดอีกมากมาย ชวนเชิญน้องๆนะครับที่สนใจในเรื่องความปลอดภัยอุตสาหกรรมการบินเนี่ยก็อยากให้น้องๆสมัครเข้ามาเรียนกันที่นี่นะครับ ที่วิทยาลัยการบินและคมนาคมของมหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ ขอบคุณครับ